ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาตกสวายแข่งนะครับบ่อ
พี่โจบางปลาใช่ไหม
ใช่
บางบอน
บางบอน5ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราเดินสายข้างนอกหน่อยนะครับวันนี้แมตช์แสน
ครับผม
รู้สึกว่าแมตช์แสนไซเอกนี่นะมี20ช่องนะครับมีปลาบึกมีไส้รองโหรวมทั้งหมดประมาณ40ช่องได้นะครับวันนี้
ครับ อ่า ดูนะ
ลุ้นสนุกกันนะ
มาสนุกกัน
เนี่ย ลูกพี่มากับลูกพี่แล้วแล้วก็
เลย
เดี๋ยวรอเพื่อนๆ 3-4 คนนะครับรอลุ้นกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวปรุงเหยื่อก่อนนะครับ
คุณเดียวกันนะครับ
ปรุงเหยื่อก่อน <laughs> ลอกยังไม่มาเลย ชมบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับ วังปลาฟิชชิ่งปาร์ค
นี่ไง
นี่นะครับกำลังรวบรวมตังลงค่าคันกันครับ
1,550 แม่งรวมกันโคตรน่าเกลียดอ้าวก็นี่ไงรวมตังค์กันเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
คันละ 1,199 นี่เรียบร้อยแล้วเพื่อนอนาคต
เพื่ออนาคตของทีมสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ไม่ แมตช์แสนครับวันนี้
ไป
เงินแสนต้องเป็นของเรา
ลงมา
<laughs> ไปจ่ายค่าคันก่อน120กับ
119 100
119 120นะครับทีมงานสุขสวัสดิ์ พร้อมแล้ว เริ่มแข่งแล้วนะครับปลาไซส์เอก 3.30 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทีมงานสุขสวัสดิ์ของเราโชคดีด้วย โชว์เอาแล้วปลาตัวแรกครับอูดฟันแล้วเดี๋ยวผมเตรียมหาสวิงช้อนปลาก่อน พี่ปลาตัวแรกก็ต้องเดินแล้วโอ้โห เท่าไหร่นะ 3.30 หน่อย
เดินความยิ้มมา
อมยิ้มอ่ะอมยิ้ม
มา ตัวนี้ปลาตัวแรกต้องเดินแล้วครับ นั่นนะครับวัดกำลังจะเดินไปชั่งปลาไซส์เอกนะครับ 3.3 โอ้โห
วัดน้องด้วยนะไม่ใช่
<laughs>
ซ้ายนะซ้ายนะ
สายตัวนะครับ
ไหวใหญ่ไปใหญ่ไหวใหญ่ไหวใหญ่ครับไหวใหญ่ครับ
เอาปลาใหญ่ต้องค่อยๆ
เดินนะครับเดินนะครับ
เดินเลยไหวใหญ่ครับ
เนี่ยเขาเดินอยู่นั่งแหละ
พี่อัดไปต้องเดินเองนะ
เดินเองนี่
โอเคโอเคนี่หวายใหญ่แล้วครับ ตัวนี้เรามีช่องแน่นอน
วัดไหวใหญ่ไว้วัด
เบาๆไปเนียนๆเลย
ค่อยๆเล่นพี่ หวายใหญ่ครับแล้ว
เอาไหม
ว้าวโอ้โหเฮ้ย
โอ้ยดีดีโอ้ยไหวใหญ่
เอาทำไม มาได้ไม่เป็นไร มาพี่โถให้แค่นี้ทำไมลากเข้ามาเด็ ลากมาเลย นั่นแหละ ใจเย็นๆนั่นแหละ นี่ได้ตังค์แน่นอนพี่ตัวนี้ มา <laughs> โอเค
โอ้ได้ตังค์แล้วเนี่ย
ไอ้นี่ใหญ่เหรอ
นี่ถือใหญ่แล้ว
อ๋อถือว่าใหญ่แล้วเหรอเนี่ย
มี5 โลก็ใหญ่แล้ว
ไปพี่เดิน โอ้ได้โจทย์พี่ไป นี่
สุขสวัสดิ์ติดตัวนะจ๊ะ
<laughs> ติดตัว
แต่ยังไม่รู้ว่ามันรอดไม่รอดนะ
ได้โจทย์แล้วนะครับ
เล็กจดนะบอกเพื่อนๆบอกมันหนึ่งด้วยนะ
ได้โจทย์ โอเค นี่ได้โจทย์แล้วนะครับสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ มานะ
ครับผม ขอเดินปลาสักตัวนะครับ
เนี่ยโอ้โหเบอร์535เลย ยังไงเนี่ย เออพี่ฮะ สวยตัวเนี้ยสวย
เอาสิ
เดี๋ยวไปเจอเพชรอ่ะ แต่พี่อ่ะพี่ชอบอะไรพี่เอางั้นอ่ะ ใช่ไหม
คือยังไง
สบายก็ได้ครับจุ่มไปแล้วก็ปล่อยเลย
จุ่มนะโอเค
ให้มันตามใจเขาอะ
ก็บอกเขาจุ่ม
ตัวนี้สวย
ต้องบัตรเขา
ให้จดนิดหน่อยนะครับแต่จะอยู่ไม่อยู่จดไว้ก่อน
จบไหม
จดไว้ก่อนนะครับ3 2 3
ได้ปลา33นะ
ปลา3 3เราได้3 2 3ได้จดนะครับโอเค
เผื่อฟ้าถล่มดินทลาย
ของเรา ถึง10ไหมเนี่ย 8 9
กรอบเยอะๆอย่างนี้ มันไม่มีอะไรเนี่ยต้องกรอบอย่างเดียวตอนนี้ต้องกรอบอย่างเดียว
จุกใหญ่ของเรานะครับ เดิน สุขสวัสดิ์เราเดินไปช่างหนึ่งตัวนะครับ3 3
เหลืออีก2 ชั่วโมงครึ่งนะทำเวลาหน่อยนะจ๊ะตัวเอง
ขนาดนี้เวลา 3 โมงแล้ว
สู้ๆหน่อยว่า คืนมาเตือนหน่อย
เดี๋ยวเราต้องทำได้นะ ใช่ใช่เอาน่าจะมีไซส์ป่ะ ตึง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  ต้นพายน้ำของเรานะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้าม กำลังจะตีเบ็ดอยู่ วันทูที่ตี ยังไม่มีช่องนะพี่ต้น <laughs> ถ้าได้100,000นะพี่ฝอยจะว่ายน้ำข้ามคลองเลยเฮ้ยข้ามบ่อเนี่ย จากฝั่งนึงไปฝั่งนู้นเลย
เองก็ประกบข้างไป
ได้พี่
บอกไปแล้ว ไว้ก็เชียงเดียวเลยเฮ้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  ตีกลองด้วยตีกลองด้วยตีกลองด้วย เดี๋ยวมีคนตีกลองให้จอมันรู้เลยว่า พวกนี้มึงแม่งทำได้นี่หว่าใช่ไหม
วันนี้ถ้าทีมงานสุขสวัสดิ์ติดที่หนึ่งพี่ฝอยจะว่ายน้ำข้ามบ่อ
กองเลย
<laughs> คลองไหนแล้วมันเป็นบ่อพี่
ต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน
โอ้โห
ไม่รู้ว่าไม่ขอ
ดูปลาแต่ละตัว ตัวแววตัวแววตัวแววชุบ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  ตอนนี้ก็3:30นะครับก็ยัง เหลืออยู่ช่องนึงยังไม่หล่น ก็ยังติดอยู่นะครับ เดินช่างปลาตัวใกล้จะหมดเวลาแล้วตัวนี้
นะ
น่าจะมีลุ้น
โอ้ยหลายตัวตกไปหมดเลยนะ
เป็นไงพี่ตกปลาวันนี้
ดีวันนี้ดีนี่มันเข้าทางจริงๆนะมันตก
ปลากินนะครับพี่
ระดับเราก็ตกเข้าทาง
แต่ว่ามันยังหาไซส์ไม่เจอ
เขาเรียกเข้าทาง มันหาไซส์ไม่จริงแต่เข้าทาง ผมบอกให้บ่อ วังปลาเนี่ย
ครับ
ถ้าอายุแบบผมนะผมว่าผมเข้าทาง หลากหลายดี
เข้าทางเราเลย
เข้าทางจริงๆเขาตกนี่เข้าทาง
ได้
นะตีจุ๊บบ้างตีได้สารบ้างตีอะไรแล้วแต่เข้าทาง
ตอนนี้ทีมงานสุข ใช่พี่ ทีมงานสุขสวัสดิ์เดินไปช่างนะครับปลาตัวสุดท้ายเหลือเวลาประมาณสัก 15 นาทีจะหมดเวลาละ
ครับครับครับไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ ครับไม่แพ้ไม่แพ้
เรามาลุ้นด้วยกันไม่แพงไม่แพง
ตกวังปลาไม่แพ้ไม่แพ้
ครับ
มันจะออกใครเนี่ยไม่แพ้
มาลุ้นด้วยกันนะครับ
ไม่แพ้ไม่แพ้
สุดยอดนะครับทีมงานสุขสวัสดิ์ส่งปลาไปตัวตะกี้นี้บอกพี่330ครับตอนนี้เราอย่าเพิ่งดีใจนะครับตอนนี้
นี่
นี่ครับสุดยอดแน่นอน โอเคนะครับเรามาลุ้นตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน15 นาทีครับ <laughs> เอานะครับตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เย็ดเป็ดกูบอกแล้ว
โอเคนะครับโอเคนะครับ
กูว่ายน้ำอย่าลืมนะเฮ้ยอย่าลืมนะ
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้เหลือเวลาพี่เหลือเวลากี่นาที
ถอดเสื้อก่อน
ยังไม่พูด
ไม่ได้เราต้องเราว่ายตรงไหน
เฉยๆครับ
เฮ้ยไปช่วยกูด้วยนะกูไม่ไหวนะกูตายห่าแล้วกูบอก
ไม่เป็นไรพี่ นะครับตอนนี้ก็เรายังหลังอันดับที่1อยู่นะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณสัก ไม่เกิน15 นาที ตอนนี้ยังติดที่1อยู่นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ เงินแสนนะครับกำลังจะเป็นของเรานะครับ
ขณะนี้เป็นเวลา 5:30
5:30ครับบทเพลงนี้เป็นบทเพลงสุดท้ายแล้วครับ จบบทเพลงนี้ก็คือ ตัดสินนะครับ เพลงนี้จบก็คือหมดเวลานะครับ <laughs> เรามารอลุ้นนะครับปลารอช่างนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ เรามารอลุ้นปลารอช่างนะครับ ครับปลารอช่างตัวสุดท้ายนะครับ
ทีมงานน้องโปบอลนะตอนนี้ปลาขึ้นช่าง ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะ
ครับตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
ตัวนี้โอ้โหบางไปตอนนี้30
เอานะครับสรุปแล้ววันนี้เราก็ประสบความสำเร็จนะครับทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ ก็ happy นะครับการตกปลาสวายแข่งก็ลูกพี่เขานึกสนุกปากนะครับบอกว่าถ้าติดรางวัลที่1ได้100,000แกจะลงว่ายน้ำไอ้รอบบ่อนะครับอ่ะตามคำมั่นสัญญานะครับบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าถ้าแกติดที่1ทีมงานสุขสวัสดิ์ติดที่1จะว่ายน้ำเล่นโอเคพี่ทำตามสัญญา ครับเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่ว่าถูกต้องโอเคไปพี่ไม่ว่ายริมๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราติดที่หนึ่งประสบความสำเร็จลูกพี่เราว่ายน้ำเล่นก่อน <laughs> โอเค สักพักเราจะไปรับรางวัลนะครับ วันนี้โอเคเฮงๆหน่อย ติดที่หนึ่งนะครับ มาเยือนบ่อพี่โจวังปลานะครับ บางบอน5ก็โอเคนะถือว่าโชคเป็นของเรานะครับ ติดที่หนึ่งนะครับแสนแมตช์แสนนะครับติดที่100,000 บาทนะครับ คูณกับเพื่อนๆทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปรับรางวัลด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินไปรับรางวัลก่อนนะครับ อันนี้ โอเคครับ <laughs> แล้วนะครับ
ได้ไปเอ
100,000 บาทโอ
อแล้วก็
้
ไปรวมเด็กไปถ่ายรวมกันไปถ่ายรวมให้มันมีดูมีสีมีสัน
เนี่ย ความสำเร็จยังไงก็ต้องมาถึงนะครับ วันนี้
เออ เออ
นี่นะครับ100,000 บาทครับ บวกถ้วยโอ้โห
100,000 บาทนะช่วยนะนี่
ลูกพี่เราเมาปิ้นแต่ก็คุ้มค่านะครับ เนี่ยสุดยอดนะครับ ทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับโอ้โหวันนี้เราทำได้นะครับ
นี่แมตช์แรกนะเนี่ย
เรามาแจ้งเกิดที่ วังปลาฟิชชิ่งปาร์ค
ใช่
วังปลาอินดี้นะครับบ่อพี่โจเขาบางบอน5นะครับ วันนี้
ครับ
happy มาก
วันนี้พี่สอยลงน้ำ
พี่พูดไปนะครับ
พี่สอยลงน้ำนะครับ
สำหรับแมตช์แสนวันนี้นะครับ ที่บ่อพี่โจวังปลาฟิชชิ่งปาร์คนะครับบางบอน5ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ที่1แมตช์ได้ที่100,000นะครับที่100,000นี่ก็โอเคนะครับเป็นของทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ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 